สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานทำมือ วันนี้นกมี2เฉดสีนะคะ ไอ้เฉดสีเดียวกันคือสีแดง แต่ว่าตัวไหมที่ใช้จกนี้คนละสีกันนะคะ จะเป็นงานจกไหมทั้งผืน เดี๋ยวนกให้ดูทีละผืนว่าสีแดงสวยงามนะคะ งานจกไหมสีเหลืองทองนะคะ เป็นงานทำมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ให้ดูตัวซิ่นก่อน อันนี้จะออกสีเหลือง สีเหลืองนวลอ่อนนะคะ ตัวซิ่นจกด้วยไหม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นลายเครือวันนะคะ อันนี้เป็นลายเครือวันผสมกับอีกดอกหนึ่งนะคะ กับลายหนามเตยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อด้วยเชิงที่มีสีสันนิดนึงนี่นะคะ เชิงเป็นลาย อันนี้เป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ คือไอเครื่องของสีสันนะคะ ก็จะมีนกคุ้ม นกคาบ ดอกมีสลับสีสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีฟ้า มีสีฟ้า น้ำตาล ม่วง ฟ้าน้ำตาลม่วง4สีนะคะ แล้วก็ขอเห็นขอไหมคะ ขอเขาจะหยอดสีม่วงให้นะคะ ฟันปลาขอ แล้วก็ ลาย 12 หน่วยตัดเห็นไหมคะ เขียวฟ้าชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วย เชิงข้างล่างดอกมี แล้วก็นี่ แล้วก็สร้อยสาค่ะ งานนี้ถ้าใส่แล้วก็จะสวยโดดเด่นนี่นะคะ งานสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นริ้วๆสีเหลืองทองค่ะ อันนี้ผืนแรกนะคะ ก็จะสวยงามค่ะ เดี๋ยวชมอีกผืนหนึ่งนะคะ อีกผืนหนึ่งก็จกด้วยลายเดียวกันเลยค่ะ แต่ไหม อันนี้จะเป็นไหมสีเข้มกว่านะคะ นี่ค่ะ สีแดงโดนไหมสีเหลืองทองนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะออกมาสวยงามเงาวับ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 นะคะ อันนี้ แล้วมาดูเชิงนะคะ เชิงอันนี้เชิงลายน้ำอ่างค่ะ ลายน้ำอ่างด้นมือเรียบร้อยเห็นไหมคะ ด้นมือแล้วดูเชิงนะคะ สีใช้2สีนะคะ ตัวลายดอกตรงกลางนะคะ น้ำอ่างก็จะเป็นหงส์หรือนกสีฟ้ากับชมพูอ่อนนะคะ ดูเชิง ส่วนเห็นดอกหมี่ไหมคะ เขาก็สลับสี2สีนะคะ ก็จะเป็นม่วงกับสี ฟ้านะคะม่วงกับฟ้าค่ะเห็นไหมคะ ทุกผืนเป็นงานทำมืองานจกมือนะคะของศรีสัชนาลัยสุโขทัยถ้าใส่แล้วก็จะสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ โดดเด่นค่ะ สีนี้สีโดดเด่นใส่แล้วเสริมความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่เลยนะคะอันนี้ เพราะว่าสีแดงแล้วก็จกด้วยไหมสีเหลืองทองมันโดดเด่นมากค่ะเป็นริ้วๆสวยงามค่ะ งานบ้านเราก็จะสวยๆงามๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ อยาก ทราบข้อมูลเกี่ยวกับผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยสามารถใต้คอมเมนต์สอบถามได้หรือว่า ไลน์ที่นกทิ้งไว้ให้ข้างล่างได้นะคะสามารถแอดไลน์และสอบถามหรือจะดูภาพเพิ่มเติมที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองก็ได้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ